ฮะ คอนโดบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้เลย ไม่มีสระว่ายน้ำ ไม่มีฟิตเนส และยังจะห้ามเลี้ยงสัตว์อีก แล้วทำไมเขาเลือกอยู่ที่นี่เยอะจังวะ สภาพข้างนอกยังขนาดนี้ ข้างในจะขนาดไหน ไม่อยากจะคิดตอนแรกเราก็สงสัยนะ ก็มันจะมีหรือวะ ไอคนที่อยู่คอนโดแล้วมันไม่เคยใช้ส่วนกลางอะไรเลย แต่พอได้เข้ามาดู เอ้า มีเฉย แล้วมีเยอะซะด้วยนะ ด้วยความสงสัยก็เลยไปถามคนแถวนั้น พี่ร้านข้าวหน้าโครงการ แกบอกว่าอาจจะเป็นที่ทำเลหรือเปล่า เพราะที่เนี่ยใกล้ เอ็ม อาร์ ที ตั้งสองสาย อืม มันจะแค่นี้เหรอ เดินไปอีกหน่อยเห็นคนเขามุงดูอะไรกันอ๋อไม่ใช่เขาเอาผ้ามาซักเราก็ถามไปพี่เขาบอกเวลาพี่เลิกงานดึกอะเดินเข้ามาซอยมันไม่เปี่ยว สว่างทั้งคืนของกินก็เยอะได้เห็นนั่นไหมเซเว่นก่อนขึ้นห้องเนี่ยพี่แวะทุกวันเลยแหมชักเริ่มน่าสนใจแล้วก็ด้วยความที่ที่เนี่ยไม่มีฟิตเนสสระว่ายน้ำค่าส่วนกลางก็เลยถูกมากแค่ตารางเมตรละสิบแปดบาทโอ้โหถูกเกินและเห็นถูกขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยนะเพราะมีรปภดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและใครที่มีรถยนต์ก็จอดได้ทั้งใต้อาคารและลานจอดข้างหน้าก็อย่างที่บอกมีรปภเฝ้ารถให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและดูห้องซะก่อนอย่างกว้างแต่งให้ครบกั้นห้องให้แบบนี้และบอกเลยนะใครที่ทำงานช่วงกลางคืนแล้วพักผ่อนตอนกลางวันเนี่ยห้องเนี้ยเหมาะมากห้องเนี้ยเป็นห้องมุมผนังติดกับเพื่อนบ้านแค่ฝั่งเดียวอัปเกรดความ private คูณสองแบบฟรีๆและด้วยโครงสร้างที่เป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนเก็บเสียงได้ดีและแข็งแรงมากก็ผ่านการทดสอบจากแผ่นดินไหวครั้งก่อนมาแล้วด้วยปลอดภัยแข็งแรงอยู่ได้แบบยาวๆสรุปให้เลยที่เนี่ยทำเลดีของกินเยอะซอยไม่เปี่ยวโครงการเงียบสงบแข็งแรงและที่สำคัญได้ห้องใหญ่ในราคาที่ถูกมากแบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะแต่เหมาะกับคนที่ไม่ใช่สายส่วนกลางรับรองถูกใจที่นี่มากแน่ๆ